โอ้ย มันฟิตจริงๆเว้ย ร้านนี้มันโอ้มันฟิตจริงๆเว้ย โอ้ โอ้โอ้ย เฮ้ย เอาให้ตายเอาให้ตายมึงกูจะกูจะกระเด้ากระลีซ่อมนี้ให้ตายอย่างนี้ เย้ เออ โอ้เมาชิบหาย เอ้ยอีลีจังซี่เด็กด้วย โอ้ย ดี แดกเหล้าเฮียเด็ดหลังเงียนชิบหายเลย เฮ้ยเว้ย ไปเงียนแล้วทำไงดี กูจะเอาที่ไหน อืมอืมโอ้ย หายากหาเย็นเลย เออ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว อืมส่องที่คุ้นเคย ส่องที่คุ้นเคย นะพี่ พี่ เออมีมีเด็กอะ เด็กอะ
เด็กเลยเหรอครับ
อืมก็เด็กอีหนูไงอีหนูแจ่มๆมามีไหมฮะพมงพม่าก็ได้อ่ะตอนนี้ได้หมด ฮะมีไหม
ถ้าคุณเมาก็ กลับไปนอนนะครับ ที่นี่ไม่มีเด็กหรอกครับ
อืมแหมทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยเนี่ยนะนะ หรือว่า จะเก็บไว้กระเด้าเองฮะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แบ่งกันบ้างเลยมะนะ อืม เอ้ย ไม่ต้องกลัว ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ตำรวจไม่ต้องกลัวมีไหมล่ะจำแจมอ่ะบอกมา
ผมบอกคุณว่าไงว่าที่นี่ไม่มีเด็ก คุณจะไปเมาที่ไหนก็ไปครับ
เอ้ยเอาเอาอันนี้ ต้องการตังค์นี่แหละเท่าไหร่ เว้ยดูจากสภาพแล้วนี่มันก็น่าจะสักสามร้อยนะสามร้อยบาทสามร้อยห้าสิบผมมีเท่าไหร่วะดูดิ เว้ย เอ้ยเออ มี สองร้อยยี่สิบ เออเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันได้ไหมเออเออว่ากันนะขอจัดเจมๆหน่อยอ่ะเอาไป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  เอ๊ะ ขอสักกิ้วกันจะได้อึดๆอืม โอ้ยโอ้ย โอ้ยกูกูจะกลับบ้านกูแล้วมั้งเนี่ย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปก่อนเออ
อะไรของมันวันเนี้ย
โอ้โอ้แม่นี่คือ บรรยากาศซ่องชัดๆที่เคยคุ้นเคย มันจะเป็นแบบนี้เลยเออมันจะอึมครึมอึมครึมเฮ้ยหนูหนูอยู่ไหนนะหนูหนู เจอแล้ว เจอแล้ว รู รูแหมนอนรอเลยนะนอนรอเลยนะมีรูด้วยเออพี่เห็นรูไม่ได้เลย พี่อยากเลี้ยง เฮ้ย เฮ้ยเอา อีกหน่อยอีกหน่อยมันจะได้อึดอึดรอพี่แป๊บหนึ่ง โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะกลับบ้านให้ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องตัดก่อนเห็นรูแล้วเห็นรูแล้ว พี่ขอเลียก่อนแล้วกันนะ โอ้ย มันฟิตจริงๆเว้ย ร้านนี้มันโอ้มันฟิตจริงๆเว้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ย เอาให้ตายเอาให้ตายมึงกูจะกูจะกระเด้ากระลีซ่อมนี้ให้ตายอย่างนี้
เฮ้ย กระเด้าตัวแอร์กันทำไม ไฟกระชากตายห่าหรอก
โอ้ โอ้ย
โดนตัวไหนไม่เหี้ย
เสียเออ เออไม่ฟิตจริงๆเด็กร้านนี้โอ้ทำไมมันเจ็บแปลกๆวะ โอ้เล่ากูอยู่นะเดี๋ยวพี่มาใหม่แล้วนะนะโอ้โอ้ฟิตมากอือหือ ไปเขาแล้ว โอ้ โอ้ มัน เจำจริง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ นี่สุดยอดเด็กพี่เนี่ยได้มาจากไหนวะแม่งแจ่มมากรู้แม่งฟิตมากเลย โอ้ยเหี้ย ฟิตชนิดว่าอือหือขำกูถลอกปอกเปลือกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ โอ้อะไรพี่ผมผมไปก่อนโอ้เดี๋ยววัน หน้าจะมาใช้บริการใหม่โอ้เจ๋มเยี่ยมเยี่ยม โอ้ โอ้ ขาอ่อน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันโดนตัวไหนวะเนี่ยเห็นกูเป็นแมงดามันเป็นคุมต้อง กูเป็นคนเก็บค่าเข้าน้ำมาเว้ย โอ้ย โอ้ย
คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจจับแม่งเลยฮะไอ้เชี่ยนี่แหละไอ้เชี่ยเนี่ยที่มันเปิดซ่องฮะวันนั้นนี่ผมมาเที่ยววันนั้นมาเที่ยววันนั้นเนี่ย มันเปิดซ่องแล้วทำให้ผมเนี่ยเนี่ย ทำผมตลกบอกเบิกจนถึงวันนี้ผมจะการที่การไม่ได้เลยคุณตำรวจจับแม่งเลย
ที่อะไรของมันเนี่ย
สวัสดีครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ผมขอดำเนินคดีกับคุณนะครับเนื่องจากชายผู้นี้ เขาไปแจ้งความนะครับว่าคุณนั้นทำการเปิดซ่อง นะฮะมันคือการผิดกฎหมายนะครับนะแล้วชายผู้นี้ ก็ได้รับความเสียหายนะคือเขาได้ กระเด้าเด็กในซ่องของคุณจนองคชาตเขาได้รับความเสียหายอย่างหนักนะครับ
ไอ้เหี้ยคุณตำรวจ ผม เปิดตอนไหนครับคุณก็บ้าไปตามมัน
คุณตำรวจ แม่งทำเป็นแผลทำเป็นแผลไอ้เหี้ยนี่แผล
แถมเป็นพ่อมึงสิ
เอาละเอาละเอาละ ยังไงผมก็ต้องขอเชิญตัวคุณนะฮะไปให้ปากคำที่สน.นะครับแล้วก็ผมขออนุญาตดำเนินคดี กับคุณตามกฎหมายเลยแล้วกันนะครับ
กฎหมายเป็นพ่อมึงสิ แล้วตำรวจเหี้ยไปเนี่ยหน้าเหมือนกัน แล้วต้องสันดานเหี้ยเหมือนกันเหรอ
อุ้ย
ฮะ
อ่า นี่คุณนี่คุณ คุณรู้ไหม คุณกำลังหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานอยู่นะ นะคุณรู้ไหม ผมจะต้องดำเนินคดีกับคุณแล้วก็แจ้งข้อหากับคุณการหมิ่นประมาทเจ้าพนักงานในข้อหาสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง เก้า สิบ สอง หก สอง และก็มหนึ่งหนึ่งสอง
จะบ้าแต่พิตามากินหรือไม่
เอาละเอาละคุณ ถ้าหากคุณว่าคุณนั่นไม่ผิดคุณมีพยานหลักฐานอะไร มายืนยันว่าคุณนั้นไม่ผิด เฮ้ยโดนแน่ โดนแน่
ได้คุณ คุณตำรวจตามผมมาตรงนี้
ฮะ ไป มึงโดนแน่ฮะคุณตำรวจจัดการเลยจัดการแม่งเลย เอ๋เดี๋ยวมีหลักฐานเฮ้ยโดนแน่มึง เออโดนแน่มึงโดนแน่เอาละอ่ะป่ะอ่ะตรงไหนครับตรงไหนครับ ไหนหลักฐานไหนหลักฐาน
นี่ครับคุณตำรวจ เหมือนมันเมามาเหมือนกันได้ตู้แอร์ผมจะจนพังเลยครับเสียหายครับเนี่ย เห็นไหมครับ
เออพี่เห็นรู้ไม่ได้เลย พี่อยากเลี้ยง เฮ้ย เฮ้ยเอา อีกหน่อยอีกหน่อยมันจะได้อึดอึดรอพี่แป๊บหนึ่ง โอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่จะกลับบ้านให้ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องตัดก่อนเห็นรูแล้วเห็นรูแล้ว พี่ขอเลียก่อนแล้วกันนะ โอ้ย มันฟิตจริงๆเว้ย กล้ามนี่มันโอ้มันฟิตจริงๆเว้ย โอ้ โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ย เอาให้ตายเอาให้ตายมึงกูจะกูจะกระเด้ากระลีซ่อมนี้ให้ตายอย่างนี้
เฮ้ย กระด้างตุ๊กแอร์กันทำไม ไฟกระชากตายห่าหรอก
โอ้ โอ้ โอ้ย
โดนตัวไหนไม่เหี้ย
กระเด้าจนพังเลยเหรอวะ
ฮะ โอ้ ไอห่าลากเอ้ย เมาแล้วเงียน ไม่ดูตาม้าตาเรือวันนี้มันมันคือตู้แอร์ มึงไปกระเด้าตู้แอร์ก็จะพังเสียหายไอชิบหายเอ้ยเมาแล้วไม่ดูตาม้าตาเรือจริงๆเลย
เมาไปหน่อย อุ้ยโอ้โห
โอ้โหกูอื้อหือ
เอางี้แล้วกันครับ ผมขอแจ้งความกลับ ว่ามันทำลายทรัพย์สินผมเสียหาย ขอแจ้งความครับ คุณตำรวจครับ ดำเนินคดีไปเลยครับ
อืม ได้ครับนะในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ เอาละ นายตั้ม ในเมื่อผู้เสียหายเขายืนยันแล้วว่าตู้แอร์เขาเสียพังเขาเสียหาย ดังนั้นผมจะขอดำเนินคดีกับคุณ ในข้อหาเงี่ยนไม่ดูตาม้าตาเรือและกระเด้าตู้แอร์เขาพังจนเสียหายยับเยินขนาดนี้ อะไรนะคุณตำรวจดังนั้นคดีนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณน่าจะต้องโดนประหารอย่างแน่นอน ฮะ อะไรนะคุณตำรวจ แค่ผมกระเด้าตู้แอร์เนี่ย ถึงกับต้องโดนประหารเลยเหรอครับคุณตำรวจ โอ้ยโอ้โหกฎหมายนี่อะไรวะเนี่ย
เวยแท้ กูเป็นคนแค่เก็บค่าเข้าห้องน้ำ มากล่าวหากูเปิดซ่องเฉยเลย มันมาเจอแต่เรื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยกู
เอาเอาละฮะจบคดีแล้วนะอ่ะไปขึ้นแท่นประหารประหารหัวสุนัข
โอ้ยโอ้โหกฎหมายนี่อะไรวะเนี่ยโอ้โห
เอานะคุณอนุชิตคุณอนุชิตคุณอนุชิตคุณอย่านะคุณอย่าทำอย่างนั้นผมขอร้องคุณอย่าทำอย่างนั้นคุณอย่าทำร้ายเยาวชนไม่ได้นะคุณอนุชิตคุณอย่าทำอย่างนั้นผมขอร้องได้โปรดอย่าผมขอให้คุณหยุดผมขอให้คุณหยุดถ้าคุณไม่หยุดผมจะวิสามัญคุณ นายอนุชิต นายตอบมาซะดีๆว่านายดูสีอะไร ดูไปกี่เม็ด
ผมเป่าดูดครับคุณตำรวจ
ยัง นายยังจะปากแข็งอยู่นะ นายรับสารภาพมาซะดีๆว่านายดูไปกี่เม็ดดูสีอะไรเสพตัวไหนมา
ผมบอกนะผมเป่าเสพเป่าดูดครับไม่เชื่อผมบ้างเลย
นายอนุชิต ฉันให้โอกาสนายเป็นครั้งสุดท้ายนะ นายรับสารภาพมาซะดี นายดูสีอะไร นายเสพตัวไหนมาคิดจะลองดีกับฉันใช่ไหม
ที่อาการผมเป็นแบบเนี้ยคุณตำรวจ ก็เพราะ ผม เงียนครับ
เฮ้ย อย่านะคุณอนุชิตคุณอนุชิตคุณอนุชิตคุณอย่านะคุณอย่าทำอย่างนั้นผมขอร้องคุณอย่าทำอย่างนั้นคุณอย่าทำร้ายเยาวชนไม่ได้นะคุณอนุชิตคุณอย่าทำอย่างนั้นผมขอร้องได้โปรดอย่าผมขอให้คุณหยุดผมขอให้คุณหยุดถ้าคุณไม่หยุดผมจะวิสามัญคุณ เดี๋ยวคุณอนุชิต
นี่คุณตำรวจ ผมแค่ชักว่าวเนี่ย ผมต้องผิดเลยถึงกับจะวิสามัญผม แล้วจับผมมาทำเชี่ยอะไรเนี่ย
ฮะ คุณแค่เงี่ยนแล้วก็ชักว่าว เวรเอ้ยมาชักว่าวใน โรงพักกูอีก เออ ก็เออ ผมต้องขอโทษทีนะเพราะว่าผมก็เห็นสังเกตว่าคุณนั้นมีอาการเหมือนคนลงแดง เหมือนขาดยาเหมือนคุณเสพอะไรมาสักอย่างหนึ่ง ผมต้องขอโทษด้วยนะอืม เฮ้ย แต่เดี๋ยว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  แต่เรื่องนี้ผมยอมไม่ได้ ผมจะต้องดำเนินคดีกับคุณคุณอนุชิต
ผมไปข้อหาอะไร คุณจะดำเนินคดีผมอะ ให้ผมเงียบจักว่าว นะคุณตำรวจ
ข้อหาอะไรอย่างนั้นเหรอ ก็ข้อหาคุณฆ่าเด็กและเยาวชน ผู้ที่บริสุทธิ์ ที่เขากำลังจะเกิดมาบนโลกใบนี้ บนโลกที่สวยงาม แต่คุณกลับไปฆ่าชีวิตเด็กเหล่านี้ ทั้งๆที่เขานั้นคือลูกหลานของคุณ แต่คุณก็ไม่สนใจ คุณทำร้ายเขา กี่ครั้งแล้วล่ะ ที่คุณฆ่าชีวิตลูกหลานของคุณ กี่หมื่นกี่แสน กี่ล้านชีวิต คุณคิดบ้างไหมคุณอภิชิตวันนี้นะผมจะต้องจับคุณดำเนินคดี เข้าคุกติดคุกให้หัวโตให้ได้ ไปชักว่าวในเรือนจำในคุกไส้เข็ดไปเร็ว
โอ้โหบ้าไปแล้ว